เรื่องของโหมดเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือเรื่องของการเปลี่ยนคีย์ใช่ไหมครับถ้าเราไม่มีการเปลี่ยนคีย์เกิดขึ้นเนี่ย เราคงไม่พูดถึงเรื่องโหมดให้มันปวดหัว ฉะนั้นเรื่องเรื่องโหมดเนี่ยก็คือเรื่องของการเปลี่ยนคีย์เท่านั้นเองนะ แต่เราเรียก เรียกว่ามันเป็นเรื่องของโหมดหรือว่าที่มันฟังดูซับซ้อนเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าเราลงลึกให้มันละเอียดมากขึ้น ในเรื่องของตำแหน่งของคอร์ดและ กลุ่มโน้ตนะครับกลุ่มโน้ตก็คือไอ้ที่ว่าว่าว่าโหมดนะครับ บรรทัดแรกเนี่ยผมเขียนเป็นคีย์ C นะผมเขียน diatonic ในคีย์ C ก็ได้คอร์ดตามนี้นะครับ C major เซเว่น D minor เซเว่น E minor เซเว่น F major เซเว่น G เซเว่น หรือว่า G dominant เซเว่น A minor เซเว่น B minor เซเว่น flat flat ห้านะครับผมผมลืมเขียนตกลงไป เจ็ดคอร์ดเนี่ย ก็คือคอร์ด diatonic ในคีย์ C นะครับทั้งหมดนะแล้วพอข้อสองเนี่ยก็คือคอร์ด diatonic ของคีย์ F ส่วนข้อสามก็เป็นคอร์ด diatonic ของคีย์ G ผมเลือกให้คีย์ C เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นก็คือเป็นบ้านแล้วผมจะเปรียบเทียบว่า ข้อหนึ่งไปข้อสองเนี่ย กับข้อหนึ่งไปข้อสามเนี่ย สิ่งที่จะบอกว่าระยะห่างจากจาก สองข้อเนี่ยนะครับระหว่างข้อหนึ่งไปข้อสองข้อหนึ่งไปข้อสามเนี่ย มันก็มีความเหมือนกันก็คือ มัน action โน้ตในจากคีย์ C เนี่ยเพิ่มขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ หมายความว่า จากคีย์ C เนี่ยมันมีเดิมทีมันก็คือมีศูนย์ sharp ศูนย์ flat นะครับ ผมเขียนว่าศูนย์ sharp ศูนย์ flat นะครับ แต่ส่วนคีย์ F เนี่ย มันมีศูนย์ sharp หนึ่ง flat นะ คีย์ G ก็มี หนึ่ง sharp หนึ่ง sharp ศูนย์ flat ก็หมายความว่าจากคีย์ C เราจะเปลี่ยนไปคีย์ F เนี่ยมันจะต้องมีโน้ตทั้งหมดทั้งสเกลทั้งระบบเนี่ย action ตัวหนึ่งก็คือตัว ที่เป็นหนึ่ง flat ในที่นี้ในคีย์ F เนี่ยก็จะเป็นตัว B flat นะ ผมก็จะใส่ไปใส่หน้าข้อเลยแล้วกันนะครับว่าคีย์ F เนี่ยมันก็จะมี B flat ตัวหนึ่งใช่ไหม มาข้อสามคีย์ G เนี่ยหนึ่ง sharp มันก็จะมีตัวที่ผิดปกติตัวหนึ่งก็คือ F sharp ทีนี้เกิดคำถามผมเนี่ย จะถามว่า ว่าคีย์ C เนี่ยจะเปลี่ยนไปคีย์ F เนี่ยมันมันจะต้องคอร์ดอะไรไปคอร์ดอะไรนะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างที่เราเริ่มคีย์ C คือเราก็เล่นคอร์ด C Major นะครับ เป็นตัวอย่างที่ผมยกมาให้ให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ เนี่ย คำถามคือคีย์ C เนี่ย คอร์ดหนึ่งที่เป็น C Major เจ็ดเนี่ยมันเปลี่ยนไป มีเปลี่ยนไปคีย์ F เนี่ยมันไปคอร์ดไหนเนี่ยมันจะดูดีที่สุดนะครับถ้าเราเรียงดูมาตั้งแต่คอร์ด แรกเลยก็คือ F Major เจ็ดใช่ไหม ถ้าคีย์คอร์ด C Major เจ็ดในคีย์ C เนี่ยต้องเปลี่ยนไปเป็นคอร์ด F Major เจ็ดของคีย์ F เนี่ย ตำแหน่งเนี้ยมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าพอเปลี่ยนไป F Major เจ็ดเนี่ยคนก็จะรู้สึกว่า F Major เจ็ดอ่ะคือมันก็คือคอร์ดที่สี่ของคีย์ C แหละเนี่ย ผมผมวงไว้นิดนึงนะแล้วผมก็จะเขียนลูกศรไว้ว่าเนี่ยตำแหน่งคอร์ดคอร์ดมันซ้ำกันคือ ถ้าเราเลือกที่จะทำแบบเนี้ย มันก็จะ มันก็จะแปลกๆนะ อันนี้ผมจะพูดถึงกรณีที่มัน มันมันมันดูดีนะเนี่ย ผมข้ามไปก่อนนะครับทีนี้มาดูคอร์ด G minor เจ็ดเนี่ยอันนี้น่าสนใจ ถ้าเราเลือกคอร์ดนี้คือ คอร์ด C major เจ็ดเปลี่ยนไปคอร์ด G minor เจ็ดอย่างเงี้ยเริ่มเริ่มมีความน่าสนใจนะมันก็จะกลายเป็นคอร์ดห้า minor ในในคีย์ C major เจ็ดนะ แล้วเราก็จะจะจะเห็นแล้วว่าอ่าผมผมเขียนมาอย่างนี้เลยว่า C major เจ็ดนะครับ แล้วก็เล่นต่อไปก็คือ G minor เจ็ดเนี่ย น่าสนใจ G minor เจ็ดตรงเนี้ยมันก็จะเป็นโหมด G Dorian นะหรือว่า F major scale นั่นแหละเนี่ยอย่างเงี้ยน่าสนใจ นะครับ เดี๋ยวค่อยมา ลงรายละเอียดกัน ผมลบไปก่อน คอร์ดต่อไป A minor เจ็ดเนี่ยมันก็เหมือนกัน มันก็คือ ถ้าเลือกมาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีเพราะมันมันไปซ้ำ ในคีย์ C คือต่อให้เราเล่น A minor เจ็ดที่เป็นคอร์ดที่สามของคีย์ F แล้วเราบอกว่ามันเป็นโหมดที่สามเป็น Phrygian เนี่ยมันก็จะแปลกๆนะครับคือในความเป็นจริงแล้วมันก็จะคล้ายเล่นผิดคีย์อ่าตรงนี้ผมก็ข้ามไปก่อน ทีนี้มาดูคอร์ดต่อไปเนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจมาก B flat major เจ็ดนะ ถ้าตามหลักการที่เราคุยกันมาทั้งหมดก็คือมันไม่มีอยู่ในคีย์ C เนี่ยมันก็จะกลายเป็นคอร์ดแฟลตเจ็ดที่เป็น major เจ็ดอันนี้ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างสวยลองไปเล่นดูนะเราก็จะได้ยินเลยว่า โอ้จริงๆแล้วเราก็เคยได้ยินแล้วก็เคยสัมผัสมาอยู่ในเพลงทั่วๆไปอยู่แล้วไม่ไม่ใช่เรื่องประหลาดอะไรเพียงแค่เราอาจจะยังไม่รู้ว่าที่มาของมันเป็นยังไง คอร์ดต่อไป ซี เจ็ด อ่ะอย่างนี้ก็ดีครับ จาก C major เจ็ดเปลี่ยนไป ซี เจ็ด เนี่ยก็จะเห็นนะว่า มันก็จะมีโน้ตตัวหนึ่ง action ลงไปก็คือตัว B flat แหละพอตำแหน่งนี้จาก C major เจ็ดปุ๊บ B B ถูกถอยลงไปให้เป็น B flat มันก็จะกลายเป็น C dominant เจ็ดอย่างเงี้ยก็คือน่าสนใจ อ่าคอร์ดนี้ก็เหมือนกันพอคอร์ด D minor เจ็ดเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะไปซ้ำกับคอร์ดเนี้ย ก็หลักการเดิมมันก็จะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนอันนี้ก็ อันนี้ก็น่าสนใจครับ แต่ผมก็ยังไม่เห็นมาก แต่ว่าถ้าอยู่ในเพลงแบบที่ เป็นในลักษณะแบบเพลงเพลงไม่ใช่เพลงป๊อปเนี่ยจริงๆก็จะเห็นได้นะ เพลงแจ๊สเพลงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอันนี้ก็น่าสนใจ นี้ก็แทบจะสรุปมาได้เลยว่า คอร์ดที่น่าสนใจก็คือคอร์ดนี้นะ คอร์ดนี้ แล้วก็คอร์ดนี้ อันนี้ก็ด้วย ก็จะมีสี่คอร์ดที่มันสามารถทำได้ มันก็จะเริ่มแคบขึ้นแล้ว ก็เหมือนกันนะครับ ทีนี้คีย์ G ใช่ไหมฮะ คีย์ G คีย์ G ข้อสามครับ เหมือนเหมือนเดิมนะ เราจะเริ่มกันที่ เราจะมองจากข้อหนึ่งนะครับ ก็คือคอร์ด C Major เซเว่น แล้วเปลี่ยนมาเป็นคีย์ G เนี่ย มันเป็นอะไรได้บ้าง อ่า เนี่ย มาเริ่มที่คอร์ด G Major เซเว่น เลย คอร์ด G Major เซเว่น นี่ไม่ไม่มีอยู่ในคีย์ C เนาะ เพราะว่าคีย์ C มันคือ G dominant เซเว่น สมมุติเราเล่นคอร์ด C Major เซเว่น สลับกับคอร์ด G Major เซเว่น เนี่ย อันนี้ปัญหาที่มันจะเจอก็คือ อ่า คนฟังก็จะรู้สึกว่าเพลงนี้มันเป็นคีย์ G นะ แล้วไอ้คอร์ด C Major เซเว่น เนี่ยมันเป็นคอร์ดที่สี่ ไอ้คอร์ด C Major เซเว่น เนี่ยเป็นคอร์ดที่สี่ ไม่ใช่คอร์ดที่หนึ่งของคีย์ C อย่างเงี้ยมันก็เป็น choice ที่ฟังแล้วมันก็อาจจะประหลาดนะ ผมขอข้ามไปก่อน A minor เซเว่น ก็หลักการเดิมว่ามันมีอยู่ใน มันมีอยู่ในนี้ ไม่ถือว่าไม่ดีนะ อันนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้ก็จะประหลาดนิดนึงก็คือ ถ้าเล่นสลับกับ คอร์ด C Major เซเว่น ใช่ไหม C Major เซเว่น แล้วไป B minor เซเว่น เนี่ย ผมเขียนให้ดูอีกที เนี่ย อันนี้ปัญหาที่มันจะเจอเนี่ยก็คือ มันก็จะรู้สึกว่าไอเนี่ย ไอเนี่ยเป็นคอร์ดที่สี่ ส่วนไอเนี่ยเป็นคอร์ดที่สามของคีย์ G เนี่ย เนี่ยมันจะเจอปัญหาแบบนี้ มันก็จะฟังก์ชันนี้มันก็จะไม่เกิดขึ้นให้เราเห็นนะ คือมันมันทำได้หมดนะครับ แต่ว่าผมขอ ยกตัวอย่างที่มันเห็นภาพชัดๆ ผมขอข้ามไปก่อนว่าคอร์ดที่มันแบบดูอยู่มีที่อยู่จริงๆ แล้วก็น่าสนใจ อย่างอันนี้อ่ะ C Major เซเว่น นี่ก็ตัดไปเลยเนาะ เพราะว่า มันมันนะมันมันก็คือซ้ำกับอันนี้เลยนะ ส่วน ดี เซเว่น ใช่ไหม อ่ะอย่าง ดี เซเว่น เนี่ยผมก็ว่าอย่างนี้ค่อนข้างค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ก็คือ มันก็ มันก็คือถ้าเราเล่นคอร์ด C Major เซเว่น แล้วไปคอร์ด D dominant เซเว่น เนี่ย จริงๆแล้วมันก็ก็ไม่ได้ต่างกับเมื่อกี้นะ ก็คือ คนฟังก็จะรู้สึกว่าไอเนี่ยเป็นคอร์ดสี่กับไอเนี่ยเป็นคอร์ดห้าอยู่ดี มันก็จะทำงานแบบนี้นะครับ แต่ว่า มันก็ทำได้นะ มันก็เป็นคอร์ดที่เอ่อไว้เชื่อมโยงสำหรับการจะเปลี่ยนไปคีย์ G ก็คือเอาคอร์ดห้ามาใช้ก่อน E minor E minor เนี่ยก็จะซ้ำนะ อันนี้ก็ อะไรก็ไม่รู้เนาะ อันนี้ก็ ก็อย่างนี้สรุปก็คือ การเปลี่ยนคีย์จากคีย์คีย์ไปทางแฟลตหนึ่งแฟลตเนี่ยดูแล้วก็คือจะน่าสนใจมากกว่าเปลี่ยนไปทาง sharp หนึ่ง sharp นะครับ อ่าหรือว่าเรามองอย่างนี้ก็ได้ว่าไอ้ปรากฏการณ์เนี้ยมันคืออะไรก็คือ คีย์ C ใช่ไหม คีย์ C เนี่ย ไปคีย์ F เนี่ย มันคือ มันก็คือ perfect สี่ถูกไหม ระยะห่างนะ แต่ส่วนคีย์ C ไปคีย์ G เนี่ย มันคือ perfect ห้า เราก็ต้องมองต่ออย่างนี้ด้วยนะครับว่าถ้าเราเปลี่ยนคีย์ C ไปคีย์ F เนี่ยแล้วพอเราเปลี่ยนกลับไปคีย์ C อีกทีหนึ่งอ่ะมันก็จะทำงานเป็นคู่ห้า perfect ถูกไหมมันก็จะทำงานอย่างนี้ในเวลาเดียวกัน อันนี้ก็จะเหมือนกันนะ ถ้ามันเปลี่ยนไปคีย์ C C เปลี่ยนไป G ได้ G เปลี่ยนมา C ปุ๊บมันก็ทำงานเป็น C perfect นะในเวลาเดียวกัน อืมก็ แทบแทบเรียกได้ว่าเราจะเห็นความเชื่อมโยงว่า ในในหัวข้อนี้ก็คือเราสรุปก็คือเราจะ พูดถึงเรื่องโหมดที่มีการเปลี่ยนคีย์ในใน ในเงื่อนไขของสี่ perfect กับห้า perfect นะ นะก็จะมีแค่นี้เนาะเนี่ยสี่ perfect กับห้า perfect เนี่ย อันนี้ก็ห้า perfect สี่ perfect ก็เรื่องเรื่องเดียวกันนะหรือว่าจะเรียกอย่างหนึ่งว่าในเงื่อนไข ที่มันมีโน้ต action มาตัวหนึ่งในเงื่อนไขของการ เปลี่ยนไปทางแฟลต แล้วก็เปลี่ยนไปทาง sharp หนึ่ง หนึ่ง sharp หนึ่งแฟลตใช่ไหม มองลูกศรขึ้นมันนี่เปลี่ยนไปทาง sharp ก็คือหนึ่ง sharp ลูกศรลงอย่างนี้ choice ต่อไป เราก็จะมาเขียนกันที่เป็นสอง sharp สองแฟลต เราก็จะได้อีกอีกวิธีการเปลี่ยนโหมดหนึ่งอันนี้คือเป็นการเปลี่ยนโหมดระยะระยะห่าง perfect สี่ perfect ห้านะ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามา ชมเข้ามาศึกษากันนะครับผมก็หวังว่า อันนี้เป็น เป็นสื่อการสอนที่แบบจะจะทำให้ คนที่เข้ามาชมเนี่ยเข้าเข้าใจในเรื่อง ระยะห่าง ของ ของระบบสิบสองเสียงนะอันนี้ก็คือสรุปนะครับว่าที่ที่เรามาทำแบบนี้เพราะว่าเราต้องการเห็นภาพระยะห่างของระบบสิบสองเสียงด้วย ด้วยวิธีการเหล่านี้ด้วยด้วยวิธีการของสเกลแล้วก็ลงลึกไปกว่าสเกลก็จะเป็นเรื่อง arpeggio หรือว่าเรื่องคอร์ดเนาะหรือว่าเรื่อง diatonic ลงลงลึกไปมองไปถึง คอร์ดต่อคอร์ดมันก็จะกลายเป็นเรื่องโหมด โอเคครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ